สวัสดีครับ มื้อนี้มาเว้าข้อดีข้อเสีย ระหว่างแพะกับแกะเนาะครับเนาะ เว้าให้พี่ให้น้องฟัง ข้อดีของแพะ ในการที่ผมเลี้ยงมานี่ก็คือ การขยายฝูงเนาะครับเนาะ มันค่อนข้างที่สิเร็วกว่าแกะ แกะค่อนข้างช้าครับ เพราะว่าหยังครับ น้อยนักน้อยหนาที่แกะสิได้ลูกแฝดเนาะครับเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ฝูงช้าไปนำ สำหรับแพะ แม้นมันสิมีบางตัวออกเดี่ยว มันก็มีบางตัวออกแฝด บางตัวออกแฝดสองหรือแฝดสาม ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่มจำนวนฝูงได้ค่อนข้างที่สิเร็วกว่ากันนะครับเนาะ ฉะนั้นสำหรับพี่น้องที่สิคิดสิเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ก็เลือกเอาครับ ว่าสิเลี้ยงแนวใดดี สำหรับการขยายฝูง แกะสิช้ากว่าจักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าเขาออกแม่ละโตเนาะ น้อยนักน้อยหนาสิมีแฝดเนาะครับเนาะ แต่สำหรับการเลี้ยง การอยู่ การดูแล แกะค่อนข้างที่สิอึดทนกว่าแพะเนาะครับเนาะ การเป็นหวัดเป็นไข้ในช่วงที่ปลายฝนต้นหนาว แพะสิอ่อนไหวกว่าเนาะครับเนาะ สำหรับแกะก็บ่ค่อยสิได้ดูแลปานใด การที่อยู่อาศัยก็ปล่อยนอนนำดินนำดอนไปได้เนาะครับเนาะ สำหรับอันนี้เว้าสำหรับหน้าฝนเนาะครับ แต่ถ้าเป็น นอกจากหน้าฝนแล้วก็ส่วนมาก ทั้งสองอย่างก็เขาก็บ่ค่อยนอนในคอกในเล้าดอกครับ เขามักนอนกลางแจ้งเนาะครับเนาะ ตามนิสัยของสัตว์ ผมก็ปล่อย เขามักนอนจั่งใดก็ให้เขานอนจั่งซั้นเนาะ บ่บังคับ เปิดประตูไว้เลย ตัวใดมักออกมานอนนอกก็ให้นอนนอก เพื่อหยังติครับ เพื่อสร้างภูมิต้านทานให้โตเขา ให้มันแข็งแรงเนาะครับเนาะ บ่อ่อนแอ ถ้าเลี้ยงแบบคุณหนูแล้วมันก็อ่อนแอเนาะ มันก็เฮ็ดให้เฮาเลี้ยงยาก เอา ข้อคิดดีๆ ข้อเปรียบเทียบดีๆ ให้พี่ให้น้องฟังเท่านี้ล่ะครับ คลิปนี้